สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมมีโอกาสไปเที่ยวที่เอ่อเมือง หรือหมู่บ้านเขยวกูเขยวกูเนี่ยอยู่ที่เมืองมะละแหม่งครับมะละแหม่งเนี่ยรัฐมอญประเทศพม่าครับ ซึ่งบริเวณแถบนี้เนี่ยในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยนะครับ ชาวนาเขาก็จะดำนากัน เราก็จะไม่ค่อยคุ้นกับการที่ชาวนาเนี่ยเขายืนดำนาครับ การที่ยืนดำนาเนี่ยมันก็มีข้อดีก็คือมันไม่ค่อยปวดหลังครับท่านผู้ชม แต่ว่ามันต้องมีอุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ชาวนาเขาใช้ ชาวนามอญส่วนใหญ่นะแถบนี้เนี่ยนะครับ ก็คือมีไม้ไม้ไผ่เนี่ยแหละครับทำเป็นด้าม และตรงปลายของไม้ไผ่เนี่ยนะครับ ก็จะมีเหล็ก เหล็กเนี่ยตีออกมาเป็น เป็นสามง่ามนะครับ เป็นสามง่ามแล้วก็ยืนแล้วก็เกี่ยวเอาโคนเข้ากล้าเนี่ยนะครับ ปักดำลงไปในพื้นดินเนี่ยนะครับ เอ่อถ้าทำด้วยความชำนาญเนี่ยก็จะรวดเร็วมาก แล้วก็ทำให้ไม่ปวดหลังนะครับ ในปกติเนี่ยถ้าชาวนาที่เราเคยเห็นกันส่วนใหญ่ถ้าถ้าดำนาเนี่ยก็จะต้องก้มดำนาเนี่ยครับสภาพของเหล็กเนี่ยเขาจะตีแบบนี้นะครับก็มีสามง่ามตรงปลาย
ก็เลยขอเขาดูไม้เนี่ยนะครับที่ตรงปลายก็เป็นเหล็กเนี่ยฮะเป็น สามแฉกเหมือนฟันเลื่อย
เนี่ยนะครับ แล้วก็เอ่อเอามาสวมกับด้ามเนี่ยนะ
อ๋อโอเคโอเค แล้ววิธีก็ ลองทำให้ดูอ่าอ่า
ก็เอ่อเนี่ยเขาก็ฝึกแบบนี้นะครับท่านผู้ชม
ခဏလေး ဒီလို လေးလား
อ่า
ဩ
อ่าอ่าทำให้ดู
ဒီလိုလား
อ่า เริ่มต้นเลยก็ทำอย่างนี้อ่า
ဒီဆက်ရ မလား ဒီလိုဆက်
อ๋อ
ရမလား
อ่าโอเคทำอย่างนี้
နောက်ဆက် ရမလား
อ่าอ่า เออ อืม
ခိုက်ကဖီ ရပြီလား
อืม
စားအောင်စားအောင်
โอ เคทำอย่างนี้
โอเคတော့ ရပြီပေါ့
อ๋อครับครับ
ရပြီလား
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ที่ไหนครับพี่
อยู่พัทยา
พัทยา
จ้าอ๋อแบบนี้ไม่เคยเห็น
ก็พยายามอธิบายให้กันฟังนะครับว่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยทำแบบนี้แหละมันไม่ยากหรอกถ้าฝึกชำนาญแล้วมันก็สามารถที่จะดำได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียว มันก็ไม่ปวดหลังนะครับ อันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาของชาวนามอญที่ เมืองเขยวกูเขยวชื่อหมู่บ้านครับกูก็แปลว่าถ้ำนะถ้ำเขยวถ้ำเขยวนะครับเนี่ยเนี่ยเขาก็ทำกันแบบว่าลงแขกดำนากันเลยครับท่านผู้ชมเนี่ยสังเกตดูนะครับจะต้องถือปลายออกจากตัวปลายก้าวจนแล้วเขาก็ไปตัดปลายก้านะครับเนี่ยเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็ดำดำดำพูดคุยกันอย่างสนุกสนานแล้วข้อสำคัญคืออย่างที่บอกนะครับมันไม่ปวดหลังแต่เมื่อส่องกล้องไปในเอ่อ เอ่อหมู่บ้านไอ้หมู่บ้านนาแปลงใกล้ๆกันเนี่ยนะครับก็ยังมีชาวนาบางส่วนนะครับที่ยังคุ้นเคยกับการดำนาแบบก้มดำแบบนี้นะครับเนี่ยเขาก็ก้มดำเหมือนกันเหมือนกับชาวนาที่ประเทศไทยแล้วครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ ก็ติดตามรายละเอียดได้ที่ช่อง YouTube นะครับ Anan kemthong ครับขอบพระคุณครับภาพนี้ผมถ่ายไว้หลายปีแล้วล่ะครับสวัสดีครับ